สวัสดีค่ะนะคะพี่บีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้ มีอะไรนะคะโอ้โห ห่อมาอย่างดีเลย ปุ๊บ ว้าว ค่อยๆน่ารักมากน่ารักมากบอกเลย
น่ารัก
น่ารักสุดๆมีห่อแบบ ทรงเลอค่ามากๆนะคะทุกท่าน
อืม
แกะยังไง
คืออะไรคืออะไร
เดี๋ยวหาที่แกะอยู่นะคะ
น่ารักมากเลยหวานหวาน
อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทาดาดำ ว้าว ปร
อุ้ย
ู
แกะดิหอมไหม
ทุกท่านขาแบบว่า เขาแบบ โอ้โห เนี่ยค่ะ
อยู่เฉยๆกัน
เขาเลอค่ามากเขาเลอค่ามากๆนะคะ แล้วเขาก็ จะมาเลอค่าใน หน้าตา โอ้โหน่ารักน่าชังมากๆนะคะขนมนะคะ ขนมดอกพิกุลนะคะดอกไม้นะคะแล้วก็ อร่อยมากๆนะคะ
อืมน่ารับประทานมากๆสีสวยอ้าวซันอ้าวหายไปแล้ว
น่ารับประทาน อืม อือหือ ไปให้คุณแม่ไปให้คุณแม่
ยังไงคะ เดินทางเดินทาง เดินทาง คุณแม่ชิมอันนี้เขาเรียกว่าอะไร น่าจะทานกับน้ำชาแล้วอร่อย